ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินาวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA 22 นะครับผมวันนี้จะมาทำการแนะนำนะครับผม skill move น่าใช้แล้วก็ skill move ที่ OP skill move ที่โกงๆในภาค FIFA 22 นะครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่าใน FIFA 21 เนี่ยเป็นภาคแห่ง skill move ที่แท้จริงครับผมนะเพราะว่าผู้เล่นแทบทุกคนที่อยู่ในระดับสูงเขากด skill move กันแทบทุกคนครับสำหรับภาค FIFA 22 เนี่ยก็ ถูกลดความสำคัญลงมาหน่อยนึง แต่ก็ยังถือว่ามีประโยชน์อยู่สำหรับ skill move ในหลาย skill ครับผม วันนี้ผมก็ไปทำการรวบรวมมาจากเหล่า pro player นะครับผมนะว่าเขาใช้ skill อะไรกันบ้างไปนั่งดูไปนั่งส่องมานะผมใช้ skill อะไรกันบ้างที่ดีๆ แล้วก็น่าใช้นะผมก็รวบรวมมาให้ไว้ในคลิปนี้นะครับผมนะ ก่อนอื่นเลยครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันครับผมนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ชี้แจงในเรื่องของการตั้งค่าจอยก่อนครับ เราจะได้ไม่งงกันเนาะเพราะว่าการตั้งค่าจอยของผมเป็นแบบไหน มันจะกดกันอีกแบบหนึ่งครับ ขออภัยครับกดผิด ในที่นี้ผมตั้งค่าจอยแบบนี้ครับผมปุ่มปั่นผมเอาไว้ R2 ครับปุ่ม sprint ผมเอาไว้ R1 Protect Ball ผมเอาไว้ L2 ครับแล้วก็ปุ่มเรียกเพื่อนวิ่ง ปุ่มเปลี่ยนตัวเอาไว้ L1 ครับสำหรับใครที่ตั้งปุ่มวิ่งเร็วเป็น R2 อะไรเงี้ยอย่างปุ่มผมเอาปุ่มวิ่งเร็วเป็น R1 ใช่ไหมคุณถ้าสมมติว่าผมกด R สมมติว่าผมกดใช้ skill แล้วกด R1 เนี่ยแต่ว่าคุณตั้ง sprint ไว้ที่ R2 เนี่ยคุณก็ต้องไปกด R2 แทนนะครับ ไม่งงเนาะประมาณนี้ประมาณนี้คือใครตั้งอะไรอ่ะผมกดอะไรอย่างนั้นน่ะก็คืออาจจะต้องขยับไปดู ลองเปรียบเทียบดูเปรียบเทียบครับไม่งงเนาะประมาณนี้ประมาณนี้ จะได้เข้าใจตรงกันบางที เผื่อใครแบบไม่ get ว่าทำไมกดไม่ได้เนี่ยถ้าเราตั้งค่าจอยไม่เหมือนกันเราก็กดกันคนละแบบนะครับโอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าโหมดฝึกซ้อมนะครับผมกดมาที่ Play ครับผม แล้วก็ Quick Play Mode ครับแล้วมาที่ Practice Arena ครับผมตรงนี้ครับผมนะ โอเค ตรงนี้ครับเราสามารถมาซ้อม skill ได้ซ้อมยิงได้นะครับผม ก็สำหรับ skill move พวก basic อย่างเช่น ball roll พวกนี้ผมจะข้ามๆไปนะครับผมอ่ะบอกหน่อยก็ได้แล้วกัน ball roll ก็คือปัดอนาล็อกขวาครับผมไปทางซ้ายมือหรือขวามือของตัวละครแค่นั้นครับผม fake shot สี่เหลี่ยม X ครับอันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว fake shot ครับผม แล้วก็ Zidane turn Zidane turn หมุนหมุนหมุนอนาล็อก 360 องศาจากด้านหลังครับผมไอ้พวกนี้ก็สำหรับคนเล่นฟีฟ่าก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วครับ อันนี้ไม่ยากอันนี้กดง่ายครับผม ทีนี้มาใน สิ่งใหม่ที่ผมว่ามันค่อนข้างเอฟเฟกกับเกมภาค FIFA 22 ก่อนเลยนะครับผมไม่จะเรียก skill move ก็ไม่เชิงนะ เรียกว่าเป็นฟีเจอร์ดีกว่าครับผม คือ Explosive Sprint นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผม แค่กด ปุ่ม sprint นั่นแหละ ในทิศทางตรงครับผม ทิศทางตรงยาวๆครับ คือจะเป็นการทำ explosive sprint ครับ ความเร็วมันจะเร็วกว่าการที่เราแบบกด R1 แล้วเราปัดไปปัดมาอย่างนี้มากกว่าครับผมนะ เป็นการเพิ่มความเร็วในการกดจังหวะที่ถูกต้องครับผม แค่เรากด R1 ในจังหวะที่เท้าเราจะไปโดนลูกบอลครับ เช่นผมเลี้ยงมาอย่างนี้ใช่ไหม พอออกไปปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นการกระชากระยะสั้นๆครับผม ไหล่มันจะห่อนิดนึงครับผม ย่องมาครับ จังหวะเท้าจะขึ้นไปหาลูกบอล กดอีกทีนึง นี่ครับ จริงๆใช้ไม่ยากครับ ไปลองกดดูจะเห็นเลยว่าใช้ไม่ยากครับผม ท่านี้ เรียกเป็นท่าดีไหม <laughs> คือเรียกว่า explosive sprint แล้วกันครับผมนะ มันจะใช้ได้ดีในระยะทางตรงนะครับผม ถ้าเลี้ยวๆอย่างเงี้ย speed จะ drop ครับ speed จะ drop จะกลับมาสู่ speed เดิมครับ แต่ถ้าเราวิ่งยาวๆ เรากด explosive sprint แล้ววิ่งยาวๆ แตะแล้วก็ชากอย่างนี้ จะได้ผลดีกว่าครับ ความเร็วจะเพิ่มขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ explosive sprint นะครับผม ถัดมาครับผมก็Agile dribbling ครับ อันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม แค่กดปุ่ม R2 ครับผม หรือปุ่มปั่นบอลแล้วก็ทำการยึกยักได้เลยครับ ปัดอนาล็อกซ้ายครับผม อยากจะเล่นยังไงปัดอนาล็อกซ้ายครับผม เป็นการใช้เพื่อสร้างจังหวะแล้วก็ล้อหลอกคู่ต่อสู้ครับผม ดึงหลังดึงหน้าได้หมดครับ แต่หน้าเราจะหันไปทางเดียวนะ มันจะแตกต่างกับการปัดอนาล็อกซ้ายเฉยๆ ก็คือปัดอนาล็อกซ้ายเฉยๆจะเป็นทำนองนี้ครับผม หน้ามันจะหันตลอดเวลาครับทำให้ จะมีการห่างของลูกบอลบ้างครับผมนะ แต่ถ้าเป็น agile dribbling หน้าเราจะหันหน้ากรอบครับผม แล้วก็ลูกบอลจะค่อนข้างติดเท้าครับผม ไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาหรือข้างหน้าครับผมสำหรับ agile dribbling นะ ประมาณนี้ 2 ท่านี้ก็ถือว่าง่ายๆครับผมง่ายๆ เข้าใจไม่ยากครับผม ทีนี้มาถึงท่าแรกครับผม Elastico นะครับผม Elastico นะครับผม ท่านี้ใช้ได้เฉพาะ skill move 5 ดาวนะครับผม 5 ดาว ท่านี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีตั้งแต่ภาคที่แล้วครับผมนะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆครับผมสำหรับ skill move 5 ดาวเท่านั้นนะ ก็สมมุติว่าอย่างเช่นเนมาผมหันหน้าไปที่ 12 นาฬิกาถูกต้องไหม ผมก็จะเริ่มปัดอนาล็อกขวาไปที่ 3 นาฬิกา แล้วลากเป็นครึ่งวงกลมไปที่ 9 นาฬิกาครับผม ลากไปด้านหลังเป็นครึ่งวงกลม เอาง่ายคือเราจินตนาการถึงวงกลมนาฬิกาเลยครับผม จากบ่าย3จากเลข 3 ไปเลข 9 ครับผม จากเลข 3 ไปเลข 9 โดยการวิ่งไปข้างหน้าครับผม ก็คือ 3 4 5 6 7 8 9 ครับผม อย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ Elastico อันนี้คือ Elastico ครับผม อันนี้คือ Elastico ธรรมดา ใช้ในการหาจังหวะ แล้วก็สร้างมุมยิง คือใช้ได้หลากหลายรูปแบบครับ combo ก็ได้ครับผม จะใช้ combo ก็ได้ครับผม นี่ครับ ใช้ combo กับ skill อื่นก็ได้ fake shot และ Elastico เลยก็ได้ครับผม แล้วก็อีกท่าหนึ่งครับผมก็คือ Elastico เหมือนกันนั่นแหละ แต่อีกด้านหนึ่งครับผมนะ อีกด้านหนึ่งครับผมก็คือจาก 9 นาฬิกาไป 3 นาฬิกาทางด้านหลังเหมือนเดิมครับ ถ้าเราหันหน้าไปที่ 12 นาฬิกาใช่ไหม เราก็จาก 9 ไป 3 ครับผมนะ นี่ครับ องศามันจะต่างกันนิดนึง 2 ท่านี้ครับ แต่การใช้งานใกล้เคียงกันครับ นี่ครับ องศามันจะต่างกันนิดนึงขอไปครับ อีกทีหนึ่ง9นาฬิกาไป3นาฬิกาทางด้านหลังครับ นี่ครับ ถ้าสมมุติว่าเราหันไปที่9นาฬิกาอย่างนี้เราก็ต้องเริ่มที่6ไป12ครับทางด้านหลัง นี่ครับ เอาง่ายคือเราหันหน้าไปทางไหนเราปัดเป็นครึ่งวงกลมจากด้านหลังครับผมง่ายๆเลยสำหรับท่านี้เฉพาะ5ดาวนะครับผมเฉพาะ5ดาวสำหรับเอลาซิโก้นะครับผม ต่อมาครับผมก็เป็นท่าอิเนซ่ามูฟนะครับผมหรือลัคโครเคต้านะครับผมก็ท่านี้ก็ใช้งานไม่ยากครับผมกด L1 แล้วก็ปัดอนาล็อกขวาไปในทิศทางที่ต้องการจะโยกไปนะครับผม L1 แล้วก็ปัดอนาล็อกขวานี่ครับสมมุติว่าผมจะไปทางขวาก็ปัดอนาล็อกขวาไปทางขวาครับผมใช้ง่ายครับท่านี้กดง่ายกดไม่ยากครับผมต้องการไปทางซ้ายกดทางนี้ครับ เอาไว้หลบคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าแล้วเข้าไปจบสกอร์หรือว่าจะเข้าไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับผมเอาไว้หลบคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าหรือสร้างจังหวะครับผมลัคโคเคต้า โอเคประมาณนี้ครับกดไม่ยากท่านี้ L1 ครับผม ปัดอนาล็อกขวาไปทิศทางที่เราต้องไปครับที่เราต้องการจะไปกับทางซ้ายกดแช่นิดนึงครับจะมีหน่วงเวลานิดนึงครับกดแช่นิดนึง โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับลัคโคเคต้าครับผม ถัดมาครับผมท่านี้ครับ drag to heel นะครับผมนะก็ท่านี้อาจจะกดยากนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับยากมากครับผมนะท่านี้ผมมองว่าภาคนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับผมนะ ถ้าวิธีการใช้ก็คือกด L1 ครับแล้วปัดอนาล็อกขวาไปทางด้านทิศทางด้านหลังของตัวละครและเรื่องระหว่างซ้ายหรือขวามือของตัวละครครับเช่นเนมาผมหันหน้าไปที่ 12 นาฬิกาผมกด L1 ปัดอนาล็อกขวาไปทาง 6 และ 3 หรือ 9 ครับผม 6 นาฬิกาก่อนทีนึงแล้ว 3 หรือ 9 ครับผมไม่ใช่การลากนะเป็นการปัดนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ drag to heel จะเป็นการไขว้บอลไปข้างหลังครับผมนี่ครับ คือถามว่าท่านี้มันดียังไงจริงๆมันมีมาตั้งแต่ภาคที่แล้วเนาะแต่ท่านี้ผมรู้สึกว่าแอนิเมชันมันจะถูก skip ไปประมาณหนึ่งครับผมใช้เวลาในการเข้าไปยิงเลยครับ บอลมันจะไม่หนีตัวครับเราสามารถกดยิงได้เลยครับเป็นท่าไว้เปลี่ยนเท้าจบสมมุติว่าเราอยู่ในมุมที่เราไม่ถนัดอย่างเงี้ยเราสามารถแต่งเพื่อเข้ามุมที่ถนัดเข้าข้อหรือจะเป็นมุมเปิดที่เอาไว้ใช้ในการปั่นบอล ก็แล้วแต่ครับผมนี่ครับ คือเราสามารถเปลี่ยนเท้าได้อย่างรวดเร็วครับเวลาเราเข้าทำอย่างเงี้ยไม่ใช่เท้าถนัดสมมติว่านักเตะที่มัน weak foot 3อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแต่งเพื่อให้เข้าเท้าถนัดได้ครับผมโดยที่มันไม่เสียเวลาและเสียกระบวนการมากครับผมนะอันนี้ครับสำหรับ drag to heel นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม และสุดท้ายเลยครับผมไฮไลท์สุดๆเลยครับสำหรับท่านี้ผมถือว่าเป็นไฮไลท์สุดๆเลยของภาคนี้ครับผมเป็นท่าที่ จะเรียกว่ากดไม่ยากแต่กะจังหวะยากนะครับผมนั่นคือ fake shot cancel ครับผม fake shot cancel นะครับผมเราไม่ต้องกด fake shot นะเรากดแค่สี่เหลี่ยมธรรมดาแล้วตามด้วย L2 และ R2 ครับผมหรือ LT และ RT นั่นเองบน Xbox นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ก็เป็นการกด cancel animation นั่นแหละสำหรับการยิงครับท่านี้ผมต้องบอกเลยว่าค่อนข้าง ค่อนข้างเอาเรื่องเลยครับผมนะ ผมจะ fake shot ธรรมดาให้ดูก่อนนะ สี่เหลี่ยม X ธรรมดานะครับผมนะ นี่ครับการ fake shot เราสังเกตแอนิเมชันของการ fake shot ครับผม นี่ครับ การ fake shot ธรรมดาจะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ อันนี้คือ fake shot ธรรมดานะ แล้วผมจะกด fake shot cancel animation ให้ดูนะครับผม fake shot animation ขอไปครับ fake shot cancel animation เนี่ย เป็นการกดสี่เหลี่ยมครับ พอเกจหลอดขึ้น พอเกจที่เราจะยิงขึ้นปุ๊บ เรากด R2 กับ L2 ให้ตรงจังหวะที่มันจะง้างครับผม มันจะเป็นการ cancel การยิงครับผม นี่ครับ จะเห็นว่าแอนิเมชันมันหายไปเยอะมากครับ อันนี้คือ fake shot ธรรมดาครับ อันนี้คือ cancel fake shot ครับนี่แอนิเมชันมันจะหายไปเยอะมากครับผม fake shot ธรรมดาต้องใช้เวลาในการไปเล่นบอลจังหวะต่อไปนานหน่อยครับผมนี่ครับกว่าจะถึงบอลอีกจังหวะหนึ่งนี่คือค่อนข้างนานครับ แต่นี่คือ fake shot cancel ครับผมนี่ครับ เวลาเราอยู่ในกรอบ เวลาเราอยู่พื้นที่แออัด ถ้าเราใช้ skill นี้เราสามารถทำอย่างอื่นต่อได้เลยครับ ถ้าใครใช้คล่องๆนะ นี่ครับ อันนี้คือ fake shot ธรรมดาครับ กว่าจะเล่นลูกบอลได้อีกจังหวะหนึ่งต้องก้าวอีกทีหนึ่งนะ และที่ผมว่าที่ท่านี้มันโกงมากๆเลยสำหรับผมนะ เพราะว่ามันใช้ได้ทุก skill move ครับ skill move 1น่าจะใช้ได้นะ ผมยังไม่ได้ลองแต่ผมลองกับเตโมเคเลอร์มาแล้ว skill move 2สามารถใช้ได้ครับผม กดยิงครับผม แล้ว fake shot ครับผม ไม่ใช่ fake shot ขอไปกดยิงแล้วกด cancel ครับผม กดยิงแล้วกด cancel ครับ บอลมันจะไม่หนีเท้ามากครับท่านี้ ถือว่าค่อนข้างโหดเลยสำหรับท่านี้แอนิเมชันมันจะแปลกๆ เห็นไหมเหมือนตัวมันจะวับวาบครับผม ไม่รู้ว่าจะโดน nerf หรือเปล่านะ <laughs> แต่ว่าค่อนข้างโกงเลยทีเดียวครับ โกหลงด้วยนะท่านี้ครับ <laughs> ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวครับ ไม่รู้ว่าจะโดน nerf หรือเปล่าในอนาคต แต่ผมคิดว่าไม่น่ารอดครับ มันดูข้ามแอนิเมชันไปหน่อยครับ มันดูเหมือนไม่ค่อยใช่คนครับ เห็นไหมว่าเท้าเราจะวาร์ปกลับมายืนที่เดิมเลยพอเรากด cancel ครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ skill move ในภาค 22 คือต้องบอกว่าภาค 22 เนี่ยการเล่น skill move มันจะดูน้อยลงหน่อยจากภาค 21 เพราะภาค 21 มัน spam skill กันยับยับเลย ภาค 22 ผู้เล่นอย่างโบลัสหรือว่าอย่างเทคอย่างที่ผมติดตามอยู่เขาก็เป็นสาย skill แต่ว่าเขาก็กดน้อยลงประมาณนึงเลยครับผมนะ เพราะว่าบางทีเอฟเฟกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับหลาย skill นะผมแต่ว่าอันนี้ผมก็เลือกอันที่มันดูใช้งานได้ดีมาแนะนำให้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับผมยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมนะผมจะได้ทำคลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม